เมื่อคืนนี้เกิดเหตุสะเทือนขวัญเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งตอนประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสระน้ำของชุมชนนะคะเขาเรียกว่าสระน้ำหนองหลุมหินอยู่ที่บ้านสร้างขุยทางด้านของกู้ภัยบอกมีบุคคลต้องสงสัยชาวบ้านเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเห็นว่ามันมีกล่องปริศนากล่องอะไรบางอย่างตั้งอยู่ตรงกลางน้ำและปรากฏว่าตอนกลางคืนเขาวนกลับมาอีกรอบเฮ้ยกล่องมันหายไปละ
ครับ อืม เออ
แต่ผู้ชายต้องสงสัยหรือว่าชายปริศนาคนนี้ยังยืนอยู่แถวแถวริมฝั่งแล้วก็มีท่าทีพิรุธคุณผู้ชมเขาสงสัยว่าจะเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมถ่วงน้ำหลังจากนั้นก็เลยตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาพอมาถึงคุณผู้ชมเห็นแท่นที่ตั้งอยู่ตรงกลางน้ำไหมคะ
อ๋อเออ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะเรื่องนี้มันมีการเตรียมการฆาตกรรมอำพรางอย่างโหดเหี้ยมแท่นที่ตั้งอยู่ตรงกลางน้ำคือเตรียมมาเพื่อจะเอาไว้ตั้งโลงศพหรือว่าหีบเหล็กคุณผู้ชมโลงเหล็กหรือว่าหีบเหล็กที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำขึ้นมาบนพื้นเนี่ยจริงๆแล้วงมขึ้นมาจากน้ำนะคะเพราะทางฝั่งของลูกชายที่ดิฉันบอกว่าเป็นบุคคลต้องสงสัยเขารับสารภาพเขาบอกว่าในหีบเหล็กเนี่ยที่ทั้งเจ้าหน้าที่พยายามค้นหาเป็นร่างของพ่อของเขาแล้วก็น้องสาวคือตอนแรกที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยไปเจอแค่โต๊ะเปล่าๆแล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยงมลงไปในน้ำในสระน้ำตรงบ้านสร้างขุยแล้วปรากฏว่าไปเจอโลงเหล็กหรือว่าหีบเหล็กทั้งหมด2หีบคุณผู้ชมแล้วที่น่าตกใจคือภายในหีบ2หีบมีศพอยู่ทั้งคู่แล้วสภาพศพคือศพหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าเป็นศพของคุณพ่อเขาเนี่ยคุณผู้ชมคะตอนนั้นเห็นบอกว่าไปเจอบาดแผลคนตายคือคุณตาประหยัดอายุ66ปีเหมือนกับมีแผลที่บริเวณศีรษะส่วนอีกโลงหนึ่งที่ไปเจอคืออยู่ในน้ำทั้งคู่นะเข้าใจว่าถูกขังเอาไว้เพราะว่าในโลงหรือว่าในหีบเหล็กทั้งสองโลงเนี่ยมีโซ่พันแล้วก็มีกุญแจล็อกเอาไว้ด้วยเพียงเพนคือน้องสาวค่ะตอนแรกที่ไปเจอคือไม่เจอบาดแผล
ครับ อืม ครับ
ทางฝั่งของคนก่อเหตุชื่อว่านายวรุษเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอว่านายวรุษมีพิรุธก็คือพูดจาวกไปวนมาจับใจความไม่ได้ก็เลยนำตัววรุษไปสอบปากคำวรุษรับสารภาพบอกว่าในโรงเหล็กนี้คือพ่อกับน้องสาวที่เขาเนี่ยหลอกให้เข้าไปอยู่ เพื่อที่จะทำคอนเทนต์คุณผู้ชมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไปดูสิเดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปด้วยจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่หลังจากนั้นเอาโซ่ล็อกเอาไว้แล้วถีบโลงนี้ลงน้ำทั้งคู่
อืม อุ๊ย
และหลังจากนั้นไม่ได้หลบหนีไปไหนค่ะรอดูว่าพ่อกับน้องเนี่ยตายจริงไหมแล้วเข้าใจว่าถ้าชาวบ้านไม่ผ่านมาเห็นอาจจะมีการทำลายหลักฐานไอ้พวกโต๊ะพวกอะไรเนี่ยนะคะแต่สุดท้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมทางฝั่งของเจ้าหน้าที่วันนี้ควบคุมตัวนายวรุษไปสอบปากคำวันนี้ที่สภ.พังโคนค่ะคือตั้งแต่เมื่อคืนนี้เห็นบอกว่าพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ
แล้วก็ ทางด้านของตำรวจเนี่ยเอาตัวไปเค้นสอบตั้งแต่เมื่อคืนนี้เขาเหมือนกับเดินเหมือนกับเจ็บปวดอะไรไม่รู้นะเนี่ยเดินแบบเนี้ยเดินเหมือนคนปวดท้องอะค่ะ
เออ
เดินก้มตัวอยู่แบบนี้จนกระทั่งช่วงสายวันนี้คุณผู้ชมคะรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่าลวงพ่อกับน้องมาฆ่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมีการไปเขาเดินยังไงอะ เดินก้มไปตลอดเลยมีการสั่งทำหีบเหล็กเตรียมเอาไว้รวมถึงฐานทั้งหมดด้วยแล้วก็มีการออกอุบายล่อลวงบอกจะพาไปเที่ยวเขื่อน
วันนี้ฮะคุณผู้ชมที่สภ.พังโคนเนี่ยผู้สื่อข่าวคุณแนนจุฑารัตน์ไปเห็นบอกว่าไอ้เจ้าวรุษเนี่ย พยายามสอบถามนะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรลวงพ่อกับน้องสาวไปฆ่าใช่ไหมมีมูลเหตุอะไรหรือเปล่าเจ้าตัวจะตอบว่ายังไงคุณผู้ชมลองไปดูฮะ
เชิญครับเชิญ ไปเข้าไป แยกนะครับครับแยกนะครับ
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พังโคนตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงวันนี้ทั้งวันสอบปากคำนายวรุษจนสุดท้ายเจ้าตัวให้การรับสารภาพว่าเป็นคนวางแผนลวงพ่อกับน้องมาฆ่าจริงแล้วก็ลงมือทำเพียงแค่คนเดียวโดยได้ไปสั่งทำหีบเหล็กตามขนาดตัวของทั้งคู่ ทั้งพ่อและก็น้องสาวตามขนาดตัวจริงๆพร้อมกับสั่งทำฐานตั้งหีบทั้งสองใบด้วยอ๋อไอ้ฐานตั้งหีบตรงกลางสระถูกไหมฮะอันนี้ก็สั่งทำมาด้วยจากนั้นนายวรุษบอกว่าได้ออกอุบายจะพาพ่อกับน้องไปเที่ยวที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากแต่ระหว่างทางได้มาพักรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอพังโคนที่สกลนครห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณสัก6 กิโลเมตรจากนั้นมีการเตรียมการให้รถบรรทุกขนหีบเหล็กพร้อมฐานตั้งมาส่งแล้วก็มาติดตั้งในจุดเกิดเหตุที่เจอศพก่อนจะกลับไปรับพ่อกับน้องที่รีสอร์ทมายังจุดเกิดเหตุแล้วผมก็สงสัยว่าพ่อกับน้องเข้าไปอยู่ในหีบเหล็กอันนี้ได้ยังไงวรุษรับสารภาพว่าออกอุบายหลอกพ่อกับน้องมาตรงจุดเกิดเหตุแล้วบอกว่าพ่อกับน้องพ่อประหยัดกับน้องเพียงเพนถูกไหมให้เข้าไปในหีบผมจะถ่ายทำคอนเทนต์แล้วเอาไปลงในโซเชียลโดยให้พ่อเนี่ยเดินลงไปในหีบกลางหนองน้ำแล้วก็ปีนขึ้นไปในหีบเหล็กก่อนที่จะปิดแล้วเจ้าตัววรุษก็เอาโซ่มาล็อกกุญแจแล้วหลังจากนั้นก็ดันหีบเหล็กลงน้ำจนทำให้ทั้งคู่เสียชีวิตในหีบ
คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวได้คลิปหลักฐานสำคัญมาเป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ก่อนที่จะมาเจอว่าวรุษลวงพ่อกับน้องมาสังหารชาวบ้านเขาบอกว่าสังเกตเห็นความผิดปกติคือตอนแรกเขายังไม่รู้นะคะว่ามีคนอยู่ข้างในนี่คือโลงเหล็กตอนที่ยังตั้งอยู่ ตรงฐานซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าเขาผ่านมาเห็นและเขาเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้เฉยๆ
โอ้
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือเพียงเพนที่เป็นน้องสาวเนี่ยไปอยู่ในหีบเรียบร้อยแล้วแล้วมีขาน่ะโผล่ออกมา
อุ้ย
แล้วข้างๆกันก็คือโลงหรือว่าหีบที่ใส่พ่อเอาไว้ แต่ตอนนั้นชาวบ้านเขาไม่รู้เขาเห็นแค่ว่าเอ้ยมันเป็นโต๊ะอะไรอ่ะแล้วเขาก็เลยโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้เป็นช่วงสั้นๆหลังจากนั้นพอช่วงกลางดึกเขากลับมาเห็นอีกทีมันเหลือแต่โต๊ะเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้ได้เมื่อช่วงหัวค่ำหรือเปล่าแล้วสุดท้ายพอมาถึงตอนกลางดึกมันเหลือแต่โต๊ะจริงๆเพราะว่าโลงหรือว่าหีบทั้งสองอันนะคะถูกถีบตกน้ำไปหมดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวจะบอกว่าคือเรื่องราวทั้งหมดมันมีการวางแผนแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะหีบที่มีการสั่งทำก่อนหน้านี้สั่งไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน
โอ้โฮ
แล้วเดี๋ยวดิฉันจะให้ดูเส้นทางต่างๆในการลำเลียงโลงหรือว่าหีบเนี่ยมาที่นี่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยจุดที่มีการพักอยู่มีการสั่งทำคือไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยนะ
อืม
คุณผู้ชมแล้วจะถามว่า สาเหตุทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไรจริงๆอ่ะเขาเป็นคนบ้านมีฐานะด้วยนะคะเห็นบอกครอบครัวเนี้ยมีหอพัก
ครับ
แล้วเข้าใจว่าวรุษเนี่ยอันนี้เป็นปมหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจจากการสอบถามญาติญาติบอกว่าวรุษอาจจะน้อยใจว่าพ่อเนี่ยรักน้องสาวมากกว่า
อืม
แล้วอาจจะกลัวว่าพ่อจะยกมรดกหรือว่าสมบัติให้กับน้องสาวหลังจากนั้นก็เลยวางแผนอย่างนี้ทั้งหมดคุณผู้ชมหอพักเขาเนี่ยอยู่ห่างจากร้านทำหีบประมาณสัก50 เมตรหลังจากนั้นก่อนที่จะเกิดเหตุค่ะมีการนัดแนะให้มาส่งหีบกันแล้วก็ให้รถเป็นรถบรรทุกขับตามมาจนกระทั่งมาถึงสระน้ำห่างจากร้านเนี่ย30 กว่ากิโลเมตรคุณผู้ชมดูเส้นทางหีบเหล็กตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเปิดภาพสำคัญให้ดูก็คือวันที่นายวรุษ ขับรถนำหีบเนี่ยเพื่อจะมาตั้งอยู่ที่นี่แล้วร้านทำหีบเดี๋ยวจะบอกร้านเขาก็ไม่รู้นะ
เออ
ว่าสุดท้ายแล้วหีบเนี่ยจะถูกนำมาแล้วก็ใส่ศพคุณผู้ชมดูนะคะวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือทางด้านของนายวรุษขับรถยนต์อันนี้เป็นวรุษกับพ่อแล้วก็น้องสาวขับนำมาก่อน หลังจากนั้นพอรถของวรุษผ่านไปค่ะจะเห็นว่ามีรถ6 ล้อ ซึ่ง ขนไอ้หีบเหล็กตรงเนี้ย ขับตามมาด้วยจุดตรงนี้คือบริเวณแยกภูมิภักดีนะคะที่สกลนครแล้วรถก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปทำอะไรเพราะเห็นบอกว่าไปหลอกร้านขนหีบร้านทำหีบอีกว่าจะเอาไปทำคอนเทนต์
อ้าวเหมือนกัน
เป็นเรื่องของคอนเทนต์ตกปลาคุณผู้ชมรถก็ขับไปเรื่อยๆจนกระทั่งตามที่บอกพอมีการนัดส่งกันคุณผู้ชมคะกล้องวงจรปิดบนถนนนิตโยมุ่งหน้าไปที่อำเภอพังโคนจุดที่ไปเจอสระเนี่ยค่ะบันทึกภาพไว้ได้หมดเลยว่ารถขับรถนำรถขนหีบเหล็กไปหลังจากนั้นพอจะเข้าไปตรงสระน้ำเขาก็ให้รถเนี่ยไปส่งอีกนะ
เออ อืม
ให้รถเอาโต๊ะเนี่ยไปตั้งอยู่กลางน้ำแล้วก็เอาหีบเนี่ยไปตั้งเอาไว้แล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวตอนกลางคืนน่ะจะเอาพ่อกับน้องมาแล้วก็จะมาทำคอนเทนต์กันนี่คือตอนที่เอาหีบเนี่ยไปตั้งเอาไว้อยู่ภายในสระน้ำหลังจากนั้นให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ นี่คือรถของวรุษที่ขับเข้ามาแล้วคุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันที่เกิดเหตุทางด้านของวรุษเองล่อลวงพ่อกับน้อง ตอนนั้นเห็นบอกว่านี่เป็นภาพตอนที่พารถขนหีบเข้าไปละ แต่ส่วนของพ่อกับน้องอ่ะพาไปพักไว้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งก่อน
อืม
หลังจากนั้นเห็นบอกพาไปเลี้ยงข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยเพื่อที่กลางดึกเนี่ยจะมาทำคอนเทนต์กันเส้นทางที่เจ้าตัวเองเนี่ยพาพ่อกับน้องเข้าไปพักที่รีสอร์ทก่อนที่จะมาส่งที่นี่คุณผู้ชมดูนะคะอันนี้เป็นเส้นทางส่งหีบก่อนในขณะเดียวกันฝั่งของครอบครัวก็โดนหลอกอีกเหมือนกัน วันที่เกิดเหตุค่ะ เห็นบอกว่าพาพ่อกับน้องไปเปิดห้องพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็พาไปทานอาหารที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งก่อนจะพากลับมาที่ตรงจุดนี้ก็คือจุดที่พาพ่อกับน้องมาแล้วก็ยัดใส่หีบเหล็ก
อืม
ถ่วงน้ำไปภาพจากกล้องวงจรปิดตอนประมาณสักบ่ายโมงกว่าจะเห็นว่ารถของนายวรุษขับเข้าไปภายในรีสอร์ทซึ่งรถคันนี้ก็คือมีครอบครัวของเขาอยู่ด้วยคุณผู้ชมหลังจากนั้นบ่ายสองเดี๋ยวไล่กล้องไปเรื่อยๆแล้วจะให้ดูว่าพฤติการของผู้ชายคนนี้เหมือนคิดมาเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ
เออ
บ่ายสองพาไปกินข้าว ขับรถออกมาแล้วพาไปที่ปั๊มน้ำมันห่างจากรีสอร์ทนิดหน่อยแล้วสุดท้ายกลับเข้ามาที่รีสอร์ทอีกรอบนึงนะคะเพื่อจะทานอาหารกัน แล้วออกไปอีกทีนึงตอนประมาณสักทุ่ม50 นาทีขับไปที่จุดเกิดเหตุแล้วอย่าลืมว่าตอนนั้นทั้งหีบทั้งที่ตั้งจัดเตรียมเอาไว้พร้อมทั้งหมดแล้ว คุณผู้ชมเรื่องราวทั้งหมดมันน่ากลัวมากเพราะวันนี้ เราไปเจอกับคนที่เขาสั่งทำหีบตั้งใจทำขนาดไหนรู้ไหมคะวัดขนาดของทั้งพ่อแล้วก็น้องสาวมาเสร็จสรรพเรียบร้อยหีบทั้งสองหีบไม่เท่ากันนะเพราะเห็นบอกว่าคือวัดขนาดมาแล้วทั้งคู่และเดี๋ยวจะให้ดู เพราะจริงๆแล้วสั่งหมดเลยคุณผู้ชมคะให้ดูภาพนี้ไอ้แท่นที่เป็นที่วางเป็นแท่นเหล็กกว้างประมาณสัก2 เมตรกว่าสูงก็คือ155 เซนติเมตรถ้าเปิดภาพของจริงคู่ไปด้วยคือเหมือนกับตั้งใจแล้วว่า ถ้ามาตั้งอยู่เนี่ยหีบเนี่ยมันจะอยู่ในระนาบไหนแล้วสามารถจะดันลงน้ำได้หรือไม่ส่วนหีบของพ่อเขาคือคุณประหยัดคุณผู้ชมยาวประมาณ190
อืม
เซนนะคะแล้วก็มีความกว้างคือ65 เซนตามภาพที่เห็นนี่และร้านก็ไม่รู้
เออ
ว่าจะเอาไปใส่ศพส่วนของน้องสาวก็เหมือนกันแล้วทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะสั่งทำมาตั้งแต่พฤศจิกายน10,000 กว่าบาท คุณผู้ชมคะราคาเนี่ยทั้งหีบทั้งฐานตั้งเนี่ยรวมกันแล้วเกือบ 30,000 เพราะแค่เขาหีบเขาบอก2หีบ
เออ
12,000 แล้วก็ฐานที่ตั้ง 8,600 บาทล่าสุดวันนี้ช่างบอกช็อกเลยค่ะ
วันนี้ฮะเราไปเจอกับช่างที่ทำเหล็กแล้วอย่าลืมนะฮะถ้าเราดูจุดดีๆตอนแรกที่คุณฝ้ายเล่าให้ฟัง ร้านที่ทำหีบกับบ้านที่เป็นหอพักของคุณวรุษและก็ครอบครัว อยู่ใกล้กันแค่50 เมตรเท่านั้นเองวันนี้เขาบอกนะย้อนกลับไปวันนั้นเนี่ยวรุษเองมาสั่งทำหีบทั้ง2ใบแล้วบอกทำเป็นกล่องเหล็กตอนนั้นเนี่ยงงมากเลยนะเขาดูเหมือนคนปกติเลยแล้วมาบอกเป็นคนที่ดูแล้วมีความรู้มากคำนวณมาแบบเป๊ะๆๆเดี๋ยวพี่นะเอาเหล็กมาแบบนี้นะทำแบบนี้ขนาดเท่านี้อันนึงขนาดเท่านี้อันนึงแล้วก็กำหนดรูปแบบแล้วก็ขนาดทุกอย่างมาให้ร้านหมดแล้วบอกว่าจะเอาไปทำคอนเทนต์ตกปลาเท่านั้นแล้วก็มักจะมานั่งเฝ้าตอนช่างทำนั่งดูอยู่ห่างๆโดยปกติแล้ววรุษเองจะเดินผ่านมาหน้าร้านทุกวันแล้วก็จะเห็นช่างเนี่ย กำลังทำหีบเหล็กที่จะใส่ร่างของพ่อกับน้องสาวแล้วก็คอยแก้อยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยพี่องศาตรงนี้ไม่ดีองศาตรงนี้ผมขอแบบนี้สุดท้ายแล้วเขาบอกตกใจมากนะฮะที่มารู้ว่าหีบเหล็กที่เขาทำเองเนี่ย ถูกนำไปใช้ก่อเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญแบบนี้แล้วจากพฤติกรรมที่เห็นไม่คิดเลยว่าวรุษจะโหดร้ายถึงขนาดนี้เพราะตอนมาสั่งก็พูดจาดีไม่มีอารมณ์โมโหแล้วก็ดูฉลาดออกแบบคำนวณต่างๆเองส่วนตัวเองคิดว่าผู้ก่อเหตุก็คือวรุษเนี่ยวางแผนมาก่อนที่จะมีการสั่งทำหีบเหล็ก2ใบในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วอีกด้วยลองฟังเสียงช่างทำหีบเหล็ก2ใบนี้ฮะ
ตอนแรกว่าจะไปทำคอนเทนต์ตกปลาเฉยๆครับครับเพราะว่าได้ทำแท่นตกปลาให้ด้วย ครับก็แค่นั้นก็รู้แค่นั้น
พูดกันอยู่เมื่อเช้านี่ก็เห็นเขามาบอกว่า ใครทำกล่องก็รับผิดชอบด้วยกันด้วยทีมงานก็พูดหยอกๆกันหน่อยเอาทำกล่องอะไรวะก็ยังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ที่ไหนได้เป็นกล่องไอ้ตัวนี้แหละครับเขามาดูข่าวที่มันลงในเฟซโอ้ก็ตกใจยิ่งตกใจหดหู่ไปใหญ่ครับ
อืม
เพราะไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำดีๆออกไปเนี่ยทำให้ลูกค้าแบบอย่างดีเลยเนี่ย เอาไปทำเป็นอันนึงฆ่าคนเนี่ยก็ตกใจเหมือนกัน
เขาฉลาดยังไงพี่ฉลาดยังไง
ฉลาดนะ ผมดูลักษณะแกเป็นคนฉลาดนะไอ้ตัว แบบแกจะเป็นคนวางให้หมดเลย
อืมออกแบบมาเองให้เลย
ครับ ครับเหมือนแท่นตกปลาแกก็จะวางส่งในไลน์มาให้เท่าแกก็ส่งให้ผม แล้วจะต้องทำไอ้นั่นอันนี้กลัวน้ำมันกลัวเนี่ยนี่แกจะวางแผนไว้หมดเลย
อืม
ครับก็มาทำตามแกทีหลังครับ
อืม
เนี่ยค่ะมานั่งดูแล้วออกแบบคำนวณเองทั้งหมดและถามด้วยนะรับน้ำหนักได้ถึง200กิโลกรัมไหมคือเหมือนคิดมาแล้วแล้วคุณผู้ชมวันนั้นน่ะเขาก็ไอ้โต๊ะเนี่ยไปตั้งไว้กลางน้ำเอาโลงเนี่ยไปตั้งเอาไว้โดยที่ไม่รู้คิดว่าเป็นกล่องธรรมดาแล้วคุณผู้ชมคะที่น่าตกใจคือมีลักษณะของการล็อกคือพันธนาการเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่เพียงเพนน้องสาวกับพ่อเนี่ยเข้าไปด้านใน เขาไม่รู้นะคะว่าจะโดนล็อกด้านนอกอีกเพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอคือมีงมไอ้หีบเนี่ยขึ้นมาจากน้ำมันมีโซ่พันเอาไว้กับโครงเหล็กทั้งหมด3ทบล็อกด้วยแม่กุญแจแต่ตอนนั้นน่ะลูกกุญแจเสียบค้างเอาไว้แต่คือคนที่อยู่ข้างในไขไม่ได้แล้ว
โอ้ย
เพราะฉะนั้นคิดดูว่าตอนที่พ่อกับน้องถูกถีบลงไปในน้ำจะทรมานมากขนาดไหนแล้วเห็นบอกว่าลักษณะการออกแบบข้างในข้างนอกคือช่างบอกหมดเลยเขาคิดเองหมดเลยพี่ เขาออกแบบทั้งหมดทั้งเรื่องของภายนอกภายในเห็นบอกข้างนอกฝาปิดเป็นเหล็กเพราะฉะนั้นมันจะหนัก
อืม
มีมือจับใช้เปิดปิดแล้วท้ายหีบเป็นโครงเหล็กตอนแรกคิดว่าใช้ระบายอากาศแต่จริงๆไม่ใช่คิดอีกทีหรือจะให้เห็นขาที่โผล่มาจากหีบใช่ไหม
เออ
เห็นชาวบ้านที่ถ่ายคลิปเอาไว้คือให้เห็นว่าคนน่ะหนีออกมาได้ไหมด้านข้างเป็นโครงนะคะมีร่องเอาไว้คล้องโซ่แล้วก็มีล้อเลื่อน4ล้อภายในของหีบช่างบอกหูพี่เขาออกแบบละเอียดมาก เห็นบอกว่าพื้นหีบเป็นฟิวเจอร์บอร์ดติดเอาไว้แล้วก็มีเป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัส4แผ่นรองไว้เหมือนกับเป็นพื้นนอนด้านใน